ไม่เคยเสียตังค์ซื้อครีม counter brand เลยนะจ๊ะ
อ่า
เออตอนแรกจะไม่รับด้วยนะ
อ๋อแม่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์แบรนด์นี้นะแม่เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วแม่ก็ทำเองทุกขั้นตอนนะคะตั้งแต่ทดลองเลือกแพ็กเกจนะคะเอ่อแพ็คของแม่ก็เคยมาแล้วยกโต๊ะแม่ก็ทำมาแล้ว
ทำไม เจ้าของ ไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้มาถึงกี่ปีนะสิบีสองปีสิบสองปีก็คือเขาทำมาตั้งแต่เราสองคนยังไม่รู้จักกันเลยอะตั้งแต่ยังไม่เคยรู้จักกันเลยจนมารู้จักเขามาจ้างรีวิวตอนนั้นรีวิวเป็นตัว
สิบสองป
Night Spa Mask อ่าแล้วก็
ซึ่งบอสตาลเขามาบอกว่าแกแกดีเจคนนี้หน้าตาน่ารักดีสูง
อุ้ย เออ ผมชอบตรงนั้นตัดนั่นแหละนี่แหละ
ฉันก็เลยบอกว่า
ฟังแล้วมันใจฟู
เหรอวะใครวะบอกว่าชื่อดีเจพุฒอ๋ออ๋อเออเออก็จำไว้แล้วอยู่มาวันดีคืนดีพี่เจี๊ยบโทรมาบอกว่าได้เล่นละครแต่ว่าพระเอกเป็นพระเอกใหม่นะชื่อดีเจพุฒบอกอ้าวไอ้คนที่ไอ้ตาลมันบอกว่าหน้าตาน่ารักนี่หว่า
อ่า อ่านี่แหละเราก็ได้ได้ตอนนั้นเขาจ้างรีวิวตัว Night Spa Mask เราก็ใช้แล้วก็ได้มาเจอเขาที่ถ่ายละครแล้วก็บอกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยตัว Night Spa Mask อะใช้ดีมากเลยแล้วก็อยากจะขอซื้อขอซื้อเพื่อที่จะไปใช้ต่อเนื่องให้มันแบบ
อ่าตอนนั้น
ยาวๆเพราะ
ตอนนั้นเล่นฝันเฟื่องด้วยกันแล้วก็เลยบอกว่า
เพราะว่าตอนนั้นน่ะเริ่มเป็นพระเอกแล้วก็เริ่มแบบดูแลตัวเองเยอะขึ้นก็ไปแบบไปหาครีมดีๆ counter brand มาใช้แล้วปรากฏว่าใช้
อ่า แพ้จ้ะ
โอ๊ยตายแล้วแพ้ใช้ไปได้แบบครั้งสองครั้งนะอ่าแล้วก็พอมาใช้อันเนี้ยคือไม่แพ้แล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีคนทักเยอะมากว่าไปทำอะไรมาทำไมแบบหน้าแบบหน้าดูใสขึ้นดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นางก็เลยมาถามเป็นเรื่องราวที่ว่านางมาถามขอซื้อ
และครีมนางไม่แพงไงเราก็อุ๊ยเรา
เออ
ถูกโฉลกกันนี้เราก็กะว่าขอซื้อใช้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็บอกว่าไม่ต้องซื้อจะบ้าเหรอเคยทำงานให้เราเอาไปใช้ไปใช้ฟรีตลอดชีวิตไปเลยไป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 
เออ
พูดไปเรื่อยไงพูดไปเรื่อยแล้วก็เอา
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ใช้มาเนี่ยร่วมผมว่าเกือบสิบปีแล้วนะตั้งแต่ที่รู้จักกันมาจนแต่งงานจนมีลูกเนี่ยไม่เคยเสียตังค์ซื้อครีม
สิบ
counter brand เลยนะจ๊ะ
คุณขาเราแต่งงานกันมารู้จักกันประมาณเจ็ดปีแล้วแหละเจ็ดปี
เจ็ดปีเจ็ดปีรู้จักกันมาเจ็ดปีแต่หมายถึงว่าคือผมอะได้ใช้
ตั้งแต่ปีห้าแปด
วิปสกินก่อน
เฮ้ยแปดปีแล้ว
รู้ ก่อนก่อนรู้จักก่อนรู้จักที่รักไงก็คือได้เขามาจ้างรีวิวไงเนี่ย
แปดปีแล้วเออเกือบร่วมสิบปีจริงๆว่ะ
วิปสกินอะ เออตอนแรกจะไม่รับด้วยนะทำไมรู้ไหม
ทำไม
จ้างถูก
ช็อต feel ช็อต feel ฉันมากช็อตฉันไม่มี
ดีว่าดีว่าครีมดีไง
เธอ
มาติดต่อแบบขอราคาพิเศษอะใช่ปะ
ฉันไม่ได้งบการตลาด พี อาร์ นะช่วงแรกที่ฉันทำครีมอ่ะฉันก็ใช้ตัวเองขาย
นี่เราก็แบบ ดีเจพุฒกรีดเลือดอะตอนนั้นอะตอนนั้นแบบเริ่มเป็นพระเอกแล้วก็เริ่มแบบมีชื่อเสียงขึ้นนิดนึงแล้วเราก็ราคาเราก็กำลังขึ้นไง
โอ๊ยตายแล้ว
ยายเจพิสกินเขาติดต่อมาแล้วราคาก็แบบโอ้ยยังไงดีเนี่ยอ่าแต่ก็เห็นว่าแบบเป็นเป็นนางเอกชื่อดังท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ารับก็ได้แล้วปรากฏว่าเออใช้ดี
เจ๊ตามันดูอยู่ปะวะคือแกดูก็มีงบอยู่แค่นี้งบน้อยหอยน้อย